สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาเจอกันกับ PASA Walk Alone in Japan นะคะ เพื่อนๆคงอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเวลาไปเที่ยวคนเดียวอ่ะจะ lonely หรือเปล่า บางคนก็อาจจะ lonely บางคนก็จะ alone หรือเกินไปหรือเปล่า PASA อะไรเงี้ย จริงๆแล้วอะค่ะ มันไม่ได้ alone อย่างที่เพื่อนๆคิดนะคะ โอเคค่ะสาจะมีข้อดี ห้า ข้อนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะว่า การเที่ยวคนเดียวมีข้อดีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งเลย มีความเป็นอิสระค่ะ เราสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อย่างเช่น เราจะกินอะไร เราจะพักที่ไหน เราจะเดินทางยังไง เราจะตื่นกี่โมงก็ได้นะคะ เรามีอิสระที่จะเลือกค่ะ เพราะว่าชีวิตนี้เราเกิดมาเพื่อเป็นผู้เลือกนะคะ ทำให้สามีอิสระค่ะ อิสระคือความสุขสำหรับสานะคะ ข้อที่สองค่ะ ก็คือสาได้ค้นหาตัวเอง ก็คือสากลับมานะคะ ได้ผลงานเขียนเกิดขึ้นนะคะ ทำให้สารู้ว่าจริงๆแล้วอะสาก็ชอบงานเขียนนะ แล้วก็สาก็ทำมันได้ดีด้วย ข้อที่สามนะคะ คือกลายเป็นนักวางแผนที่ดีค่ะ สาได้วางแผนในการท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้ายนะคะ กลับมานะคะ ทำให้สาเป็นนักวางแผนที่ดีนะคะ สาเอาข้อดีในในในการวางแผนการท่องเที่ยวนะคะ กับปรับมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ สาได้ประสบการณ์ใหม่ค่ะ แน่นอนสาได้เพื่อนใหม่ ได้คอนแทคใหม่ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ อันนั้นคือประสบการณ์ที่ดีสำหรับสาเลยค่ะในการท่องเที่ยว ข้อที่ห้านะคะ สาได้ปลดปล่อยความทุกข์ออกไปนะคะเอ่อการเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวที่ไหนก็ช่างเลยค่ะ มันจะได้เป็นการ healing ตัวเองนะคะ ทำให้สากลับมาแล้วมี power ในการทำงานมากขึ้นนะคะ อันนี้คือข้อดีค่ะ จริงๆแล้วมันไม่ได้ alone อย่างที่เพื่อนๆคิดเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ แล้วก็นำทริคดีๆไปใช้กันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย